ครีมสำหรับเด็กและวัยรุ่นนะครับควรใช้อะไรนะครับ หลายคนถามผมแบบนี้เยอะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาที่คลินิกผมเนี่ยก็มีคนที่มีลูกมีครอบครัวแล้วเขาบอกว่าเนี่ยลูกเขาเริ่มอยากรักสวยรักงาม แต่เขาว่าไม่กล้าใช้อะไรที่ผู้ใหญ่ใช้กลัวว่าจะแพ้ผมเลยแนะนำว่าให้เลือกตัวล้างหน้าที่มีฟองน้อยๆหน่อยคลินิกผมผมก็ให้ใช้เจลล้างหน้าก็เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันมีฟองน้อยสารเคมีมันก็จะน้อยครับส่วนอันที่สองเนี่ยคือครีมที่ผมแนะนำให้ลูกใช้ก็เป็นครีมธรรมดาเป็น moisture ธรรมดาเลย สมัยก่อนผมก็ซื้อครีมกระปุกสีชมพูชมพูเป็นยี่ห้อที่คุณรู้จักอยู่แล้วแหละนะครับเป็นยี่ห้อที่ใช้สำหรับเด็กอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอใช้ไปนานๆเราอยากเปลี่ยนบ้างเราก็เลือกครีมในคลินิกแต่เวลาเลือกผมเนี่ยผมจะเลือกแบบนี้ให้เลือกเฉพาะครีมทาหน้าสำหรับผิวแพ้ง่าย อย่างเช่นที่คลินิกผมจะชื่อ Moisture Intensive Cream แบบนี้เป็นต้นนะครับสามนะเวลาที่เราใช้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้พอประมาณก็พอนะพยายามอย่าเปลี่ยนครีมบ่อยๆทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าครีมยี่ห้อไหนเนี่ยที่ใช้แล้วมีสารเคมีสะสมดังนั้นผมก็จะเลือกครีมที่เราไว้ใจได้แล้วใช้ยี่ห้อนั้นเลยไม่เปลี่ยนบ่อยๆเดี๋ยวกลัวหน้าจะขึ้นเป็นผดแพ้เลยเดี๋ยวจะเรื่องใหญ่สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากดูเอ้ยลูกสาวผมใช้ครีมตัวไหนใช้เจลล้างหน้าตัวไหนก็พิมพ์คำว่าแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานผมส่งลิงก์ให้ดูแล้วคุณก็ไปหาซื้อได้นะครับส่วนครีมทั่วๆไปก็ใช้ได้หมดนะครับพวกอะไรที่เขียนว่า Top to Toe ก็คือเป็นสำหรับเด็กคือใช้ตั้งแต่สระผมล้างหน้าอันนั้นก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนผมก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับไงพิมพ์คำว่าหน้าเด็กมานะครับเดี๋ยวให้ทีมงานผมส่งลิงก์ให้นะครับใน inbox ครับสวัสดีครับ